หลังจากที่เกษตรกรนั้นเก็บข้าวโพดมาเรียบร้อยแล้วเนาะก็ก็จะเข้าสู่ตาชั่งด้านหลัง นะตรงนี้นะฮะซึ่งเป็นตาชั่งเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาเดินดู นะครับนะฮะ นะฮะตาชั่งด้านหลังนี้นะครับ นะฮะแล้วก็พอชั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ทำการไปที่ สายพานเนาะ นู้นนะครับ นะฮะฟื้นตรงนี้ นะ ไปที่สายพานนะฮะแล้วก็ดั้มดั้มลงไปนะครับแล้วก็ขึ้นรถสิบล้อนะครับเดี๋ยวผมพาเดินทัวร์สั้นๆเนาะ แล้วก็โหลดขึ้นรถพ่วงนะครับ ผมจะพาไปดูในส่วนของ ข้าวโพดนะฮะที่ยังคงค้างในแปลงอยู่นะฮะ นะครับ จุดตรงนี้เป็นลานจอดรถสิบล้อนะฮะ รถขนส่งนะฮะ ซึ่ง เข้าโรงงานเนาะ นะพอช่วงรอข้าวโพดเนี่ยก็จะมานอนพักตรงนี้กัน นะครับ นั่นเป็นข้าวโพดที่เป็นสีเหลืองๆ จุดนี้นะทั้งหมดเลยนะฮะเป็นช่วงที่รอเก็บเกี่ยวข้าวโพดนะฮะ อายุยังไม่ได้นะครับเนาะ นะฮะก็น่าจะอยู่เหลือหลายร้อยไร่อยู่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม นะครับ ที่เป็นสีเหลืองทั้งหมดเลยน้ำตาลน้ำตาลเหลืองๆเนี่ยนะฮะ ก็ รอเก็บเกี่ยวนะครับ นะฮะ รอเก็บเกี่ยวนะครับส่วนที่เก็บไปแล้วนะฮะเกษตรกรก็จะ ไถเลยนะฮะนะครับ ทำการไถเลยนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวจะฝนตก หลงฤดูเข้ามาแล้วจะไถไม่ได้ฮะเขาก็เลยทำการไถเลยฮะนะครับ นะครับ อันนี้เป็นระบบ น้ำหยดเนาะ ซึ่งท่อท่อเมนยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย นะครับเดี๋ยว อพอฝนทิ้งช่วงเสร็จปั๊บนะฮะ เขาทำการชักร่องปลูกนะฮะน่าจะเป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ นะครับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ อันนั้นรถเห็นเห็นรถพ่วงอยู่เนาะ นะครับอันนี้พามาดู การรับซื้อข้าวโพดนะฮะสั้นๆนะ